Hello guys, today you will study English with Teacher Good. สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนวิชาภาษาอังกฤษกับคุณครูกู๊ดนะคะ ซึ่งในชั้นป .สี่ เนี่ยเราจะได้เรียนเรื่องวันนี้นะคะจะเป็นเรื่อง Jack and the Giant ก็คือการ reading นะคะ คือการอ่านเรื่องนั่นเองเนาะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนนะคะ นักเรียนหยิบ Students Book ขึ้นมานะคะ หนังสือนะ แล้วก็เปิดไปที่เพจ สี่สิบสอง ค่ะ จะมีเนื้อเรื่องอยู่ เดี๋ยวเราจะอ่านเนื้อเรื่องเนาะตามคลิปวิดีโอ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะสรุปให้ฟังอีกทีนะคะ ว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
Page forty-two. Reading. Read the fairy tale. Jack and the Giant. Jack and his mother live in a small house. They are very poor. One day, his mother says, "Jack, sell the cow and buy some food." Jack is sad. He doesn't want to sell his cow. Jack meets a man at the market. The man says, "I want your cow. Here are five magic beans." Jack takes the beans home. Then the beans grow into the sky. Jack climbs up the beanstalk. Oh, there is a giant in the castle. The giant has a lot of gold. The giant took that gold from my father, Jack thinks. That night, the giant goes to sleep. Jack takes the gold and runs away. Then he takes the magic hen and the golden harp. The giant comes after him, but it is too late.
Now Jack has a lot of gold.
อ่าจบไปแล้วนะคะสำหรับการออกเสียงเรื่องเนาะในภาษาอังกฤษนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะแปลให้ฟังนะคะ ว่าเรื่องเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไร ชื่อเรื่องก็คือ Jack and the Giant นะคะ ก็คือ Jack และยักษ์นะคะอ่ะซึ่งในพารากราฟที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าแจ็คและแม่ของเขาเนี่ยจนมากอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆนะคะ อยู่กับแม่เนาะแล้วก็เอ่อวันหนึ่งค่ะแม่เขาก็บอกแจ็คว่าให้เอาวัวเนี่ยไปขายนะ แล้วก็ไปซื้ออาหารมา ซึ่งแจ็คเนี่ยก็ไม่อยากขายวัวเลย แจ็คก็เลยเศร้ามากนะคะ แล้วแจ็คก็ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งที่ตลาดค่ะ แล้วผู้ชายก็บอกว่าฉันอยากได้วัวของเธอจังเลย แล้วก็เอาถั่ววิเศษห้าเม็ดนี้ไปนะ แจ็คก็ได้ถั่วแล้วก็เอาถั่วกลับบ้านนะคะ แล้วทันใดนั้นนะคะ ต้นถั่วก็โตขึ้นไปถึงท้องฟ้าเลย แล้วแจ็คก็เลยปีนปีนปีนขึ้นไปบนต้นถั่ว แล้วก็ไปเจอกับปราสาทของยักษ์ค่ะ ซึ่งยักษ์เนี่ยมีทองเยอะแยะมากเลย แล้วแจ็คก็เลยคิดว่ายักษ์เนี่ยจะต้องขโมยทองของพ่อเขาไปแน่ๆเลย เออ แล้วในคืนนั้นนะคะ เมื่อตอนที่ไจแอนท์ก็คือยักษ์หลับอยู่นะคะ แจ็คก็ขโมยทองค่ะ แล้วก็วิ่งออกมาเนาะ แล้วก็แจ็คก็เอาแม่ไก่ แม่ไก่ทองคำออกมาด้วย พร้อมกับพิณทองคำนะคะ ออกมาด้วย แล้วไจแอนท์ตื่นใช่ไหม ไจแอนท์ก็เลยตามแจ็คลงไปค่ะ แต่ว่าไม่ทันแล้ว เพราะว่าแจ็คเนี่ยก็ตัดต้นถั่วทิ้งเนาะ แล้วตอนนี้นะคะ แจ็คก็กลายเป็นคนที่มีทองเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ในเนื้อเรื่องนะคะ คุณครูจะบอกว่ามันไม่ดีนะคะ การขโมยของคนอื่นเนาะ ไม่ใช่สิ่งที่เราควรทำนะคะ อ่าต่อไปค่ะ นักเรียนไปนำแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดไปที่เพจ เอ่อ เพจ สามสิบสาม ค่ะ สามสิบสาม นะคะ หน้าที่ สามสิบสาม ค่ะ จะเจอแบบฝึกหัดหน้าตาแบบนี้เนาะ อันนี้นะคะ เขาให้นักเรียน look and write the words นะคะ ก็ให้ดูคำศัพท์ค่ะ แล้วก็เขียนลงไปเนาะ ดูในหนังสือหน้าที่ สี่สิบสอง หรือหน้าที่ สี่สิบสาม ได้เลยนะคะ แล้วก็เขียนลงไป เติมให้เสร็จตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วค่อยมาทำใน crossword ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ เอาต่อไปค่ะ แบบฝึกหัดอันต่อไปที่เราจะทำไปพร้อมกันเนาะ ข้างล่างค่ะ เขาบอกให้นักเรียน read and circle the correct answers นะคะ ก็คือให้อ่านนะคะ แล้วก็วงกลมคำตอบที่มันถูกต้อง ซึ่งคำตอบเขาจะมีมาให้ในวงเล็บเนี่ยค่ะ ในแต่ละข้อนะ ให้เราเลือกนะคะ ให้เราเลือกให้ถูกต้องเนาะ ตามเนื้อเรื่องที่เราได้เรียนกันไปเมื่อกี้นะคะ ดูในหนังสือคู่ไปด้วยนะคะ เอาดู number one เขาบอกว่า Jack is a boy Jack เป็นเด็กผู้ชายใช่ไหมคะ เฉลยมาให้แล้วเนาะ number two Jack จุดจุด the cow at the จุดจุดประโยคนี้ก็คือ Jack sell the cow at the market ก็คือท่อนที่บอกว่าแจ็คนำวัวไปขายที่ตลาดนะคะ จะต้องวงกลมที่คำว่า sales ใช่ไหมคะ แล้วก็เติมคำว่า sales ลงไปนะคะ แล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือ market เนาะ ที่แปลว่าตลาดที่นำไปขายที่ตลาดนะคะ อันนี้คุณครูวงให้อย่างเดียว คุณครูไม่ได้เติมให้นะคะ นักเรียนเขียนเติมเองนะคะ ต่อไป number three บอกว่า the magic beans จุดๆ into the sky ถั่ว ถั่ววิเศษเนี่ยเป็นไงจนไปถึงท้องฟ้าโตขึ้นใช่ไหมคะ โตขึ้นไปถึงท้องฟ้าเลยก็คือคำว่า grow คำนี้นะคะ grow โตขึ้นเติบโตเนาะ เติมด้วยนะคะ วงกลมแล้วก็เติมลงไป Number four Jack cuts the จุดจุด so the จุดจุด cannot come down Jack ตัดต้นอะไรคะ ตัดต้นอะไรเอ่ย ต้นถั่วใช่ไหมคะ คือคำว่า beanstalk beanstalk เสร็จแล้ว ตัวอะไรใครเอ่ยที่จะตามแจ็คลงมาไม่ได้ เป็นต้นถั่วหรือว่ายักษ์คะที่ตามแจ็คลงมาไม่ได้ ที่ไม่สามารถตามแจ็คลงมาได้ ต้องเป็น giant นะคะ วงกลมแล้วก็เขียนด้วยนะคะ Number five the giant จุดๆ in the castle the giant ทำอะไรอยู่บนปราสาทคะ sleeps คือนอนหลับ หรือ sings คือร้องเพลง นอนหลับใช่ไหมคะ คือคำว่า sleeps เนาะ วงกลมแล้วก็เติมค่ะ โอเค เสร็จแล้วสำหรับหน้าแรกของวันนี้นะคะ หน้าถัดไปค่ะ เพจ สามสิบสี่ ค่ะ หน้าที่ สามสิบสี่ นะคะ เปิดไปเลยนี่จะขึ้นแบบนี้นะคะ อันนี้ไม่ยากค่ะ เดี๋ยวคุณครูทำข้อที่ หนึ่ง เป็นตัวอย่างให้ดู แล้วข้อที่ สอง และ สามจะให้นักเรียนทำเองนะคะ คำสั่งเขาบอกว่า highlight these words phrases in the places in the places นะคะ in the places ก็คือให้ดูคำศัพท์เนี่ยค่ะ ให้ไฮไลท์เนี่ย เห็นไหมคะ เขาไฮไลท์มาเป็นตัวอย่างให้ ก็คือขีดคำที่เขากำหนดมาให้ตรงนี้ค่ะ มันอยู่ตรงไหนในประโยคที่เขาให้มาก็คือให้ขีดนะคะ ไฮไลท์เนาะ ถ้านักเรียนไม่มีปากกาไฮไลท์สามารถใช้สีขีดได้นะคะ ไม่ต้องระบายทับจนมองไม่เห็นนะคะ ระบายทับอ่อนๆพอใช้ได้เหมือนกันค่ะ อ่ะ ดู number one นะคะ มีคำว่า a boy ใช่ไหมคะ a boy a boy อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ก็ขีดเส้นตรงคำว่า a boy ค่ะ ต่อไปคำว่า Jack Jack เขาทำมาให้แล้วเนาะ ต่อไปคำว่า lives lives แปลว่าอยู่อาศัยอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็ขีดเส้นลงไปค่ะ และอีกคำหนึ่งคือคำว่า house house แปลว่าบ้านนะคะ อยู่ตรงนี้ก็ขีดเส้นอย่างนี้ค่ะ ข้อ สอง และ สาม ก็ทำเหมือนกันนะคะ นักเรียนทำเองได้เลยค่ะ ขีดเส้นให้ครบด้วยนะคะ อย่างเช่นข้อที่สามเนี่ยมันจะเป็น places มันก็คือจะเป็นเหมือนกลุ่มคำเนาะ ก็ขีดให้ครบนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ หน้าที่ สามสิบห้า ค่ะ หน้าหน้าที่ สามสิบห้า ข้างบนนะคะ เขาให้ choose and write นะคะ ก็คือให้เลือกแล้วก็เขียนลงไปนะคะ มีคำมาให้เลือกทั้งหมด หก คำเนี่ยหก หกคำ หก กลุ่มคำนะคะ ให้เราเติมให้ถูกเนาะ เอาดูข้อที่ หนึ่ง house แปลว่าบ้านเนาะ อันนี้เจอคำว่าอะไรจำได้ไหมอ่าอ่านก่อนดีกว่า คำที่ หนึ่ง คือคำว่า into คำที่ สอง down คำที่ สาม a small คำที่ สี่ a lot of คำที่ ห้า climb คำที่ หก some food นะคะอ่าคำที่ หนึ่ง ก็ต้องเป็นคำว่า a small house ใช่ไหมคะ บ้านหลังเล็กเนาะคำนี้ เมื่อนักเรียนเขียนลงไปแล้วนะคะ ขีดอันนี้ทิ้งด้วยนะคะ อย่าลืมขีดทิ้งเนาะ จะได้ไม่สับสนนะคะ ต่อไป number two gold คือทอง มีอะไรเอ่ยเยอะแยะเลย มีทองเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ คือคำว่า a lot of นะคะ แล้วก็ขีดทิ้งด้วย number three come Come อะไรเอ่ย come down ก็คือตามลงมานะคะ ในท่อนที่บอกว่ายักษ์ตามแจ็คลงมาเนาะ come down ขีดคำว่า down ด้วยนะคะ number four up up climb up เนาะข้อนี้คือคำว่า climb up ก็คือปีนขึ้นไปนะคะ คือท่อนที่บอกว่า Jack climb up the beanstalk นะคะ ก็คือแจ็คปีนต้นถั่วขึ้นไปเนาะ number five buy buy อะไรเอ่ยที่คุณแม่บอกให้ให้ให้เอาวัวไปขายแล้วก็ให้ไปซื้ออะไรมาคะ ซื้อ some food ใช่ไหมคะ ก็ขีดด้วย และ number six คือคำว่า the sky ก็คือปีนขึ้นไปบนอ๋อต้นถั่วโตขึ้นไปบนท้องฟ้าคือคำว่า into นะคะ into the sky อ่ะ อีกอันนึง อันสุดท้ายแล้วสำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ look at the pictures ก็คือให้ดูรูปภาพเนี่ยค่ะ แต่ละข้อนะ and write the matching captions นะคะ แล้วก็ให้เขียนเนี่ย caption ก็คือคำบรรยายภาพเนาะลงไปนะคะ caption เหมือนใน Facebook เลยเนาะ ก็คือคำบรรยายนะคะ caption คือคำบรรยาย อันนี้คุณครูจะเติมตัวเลขให้นะคะ เนี่ยเติมตัวเลขให้แต่ละอันพร้อมกับวงกลมเนาะ แต่นักเรียนจะต้องเขียนลงไป เขียนแคปชั่นแต่ละอันลงไปเองนะคะ เขียนให้ถูกต้องเนาะ เอาดู number two เอ่อรูปแรกนะคะก็คือ Jack take his cow to the market คือแจ็คนำวัวของเขาไปที่ตลาดนะคะ ตรงกับแคปชั่นหมายเลขสองก็เอา number two ไปใส่นะคะ ดูรูปนี้ยักษ์กำลังทำอะไรอยู่เอ่ย ยักษ์กำลังนอนหลับใช่ไหมคะประโยคไหนที่บอกว่ายักษ์กำลังนอนหลับ คือประโยคที่ ห้า ค่ะ The giant is sleeping ก็คือยักษ์กำลังนอนหลับอยู่ประโยคนี้นะคะ เขียนลงไปด้วยนี่ ต่อไปอันนี้ ถั่ว ห้า เม็ด ถั่ว ห้า เม็ด ถั่ววิเศษ ห้า เม็ด ตรงกับประโยคที่ สาม นะคะ แคปชั่นที่ สาม There are five magic beans นะคะ ก็เขียนลงไปนะคะนำแคปชั่นนี้เขียนลงไปในรูปนี้นะคะนำต่อไปค่ะ แจ็คกำลังตัดต้นถั่วใช่ไหมคะ แจ็คกำลังตัดต้นถั่ว ตรงกับแคปชั่นที่ หก ค่ะ six เนาะ อันนี้นะคะ Jack cuts the beanstalk นะคะ ก็เขียนลงไปนะคะ ต่อไป รูปนี้เป็นไงเอ่ย แจ็คอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆ ใช่ไหมคะ ตรงกับประโยคที่ หนึ่ง เนาะ ก็เขียนลงไปค่ะ อันนี้ Jack lives in a small house อย่างนี้นะคะ และประโยคสุดท้ายคือประโยคที่ สี่ นะคะ ก็คือประโยคที่บอกว่า The beans go into the sky นะคะ ต้นถั่วโตขึ้นไปถึงท้องฟ้าเลยตรงกับอันนี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมเขียนลงไปให้ครบนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วสำหรับงานในวันนี้ทั้งหมด สาม หน้านะคะ หน้า สามสิบสาม สามสิบสี่ และ สามสิบห้า นะคะ นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อก่อนถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ แล้วก็ระบายสีให้คุณครูด้วยค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ thank you for your attention. Goodbye, see you again.